สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมาเฮ็ดเมนูหมึกซีฟู้ดนะครับผมเฮ็ดปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก่อนอื่นเลยนำปลาหมึกมาทำความสะอาดนะครับ ปาดเอาขี้ปลาหมึกออก เอาตาปลาหมึกออกนำนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเกลือมาใส่ล้างความคาวของปลาหมึกนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็นำปลาหมึกมาทำการหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ หลังจากที่เราหั่นปลาหมึกเป็นชิ้นแล้วเราก็จะนำปลาหมึกไปลวกนะครับ ระหว่างรอปลาหมึกสุกนะครับเราก็ไปทำการเตรียมปั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เพื่อจะนำมาราดปลาหมึกนะครับ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีพริกกระเทียมนะครับ ผักชีนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับไปตลาดหาผักชีก็บ่มีนะครับ แล้งหลายนะครับ เราก็ปรุงรสด้วยผงชูรส รสดี แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะครับ แล้วค่อยมาชิมและมาปรุงข้างนอกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากตักออกจากโถปั่นแล้วนะครับก็เทน้ำปลาใส่นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็บีบบักนาวใส่นะครับ จะบีบใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่คนมักเลยนะครับ บางคนมักส้มปานกลาง บางคนมักส้มหนักๆนะครับ ก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยครับผม พอตำน้ำจิ้มเสร็จนะครับปลาหมึกก็สุกพอดีนะครับทำการตักปลาหมึกใส่จานนะครับล้างผักมาใส่จักหน้อยนะครับพอได้กินกับปลาหมึกนะครับ หลังจากนั้นก็ราดน้ำจิ้มใส่เลยนะครับ เป็นอาหารกินเล่นได้ดีชนิดหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นกับแกล้มแซ่บๆก็ได้นะครับผม หมึกลวกจิ้มซีฟู้ดนะครับเฮ็ดตามได้ง่ายๆ คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม